ไปเลย
พอเปิดประตูปุ๊บวิ่งตามกันเป็นแถว
ไปเลย
เออมันรู้แล้ว
ตูดเหม็นมาก ขาสั้นแต่กระโดดได้อยู่นะ ขาสั้นแต่เป็นกระโดดได้อยู่
ไม่เอานะ
ไม่ได้ไม่ได้นะตีนะนี่ ตีนะอย่ากระโดดนะ ห้าม อย่า ไม่เอา อย่าดื้อ
อย่าดื้อเท่ากับ
อย่าดื้อโอ้ย อย่าดื้อ ห้ามดื้อ เออ ไปเลย อยู่ข้างล่างเลย พุงใหญ่มากอ้วนกลมดิ๊กกินเก่ง อย่าดื้อเท่ากับดื้อที่สุดใช่ วัยกำลังซุกซน ยังไม่มาเลย ตอน เดี๋ยวโดนเจอโทรโดนไปวีน พี่แพรรี่หนูขอได้ไหมคะตกงานเครียดมากๆไม่ได้ค่ะ ที่นี่ไม่ใช่ศูนย์สั่งสงเคราะห์คนตกงานนะคะ ต้องไปกระทรวงแรงงานเลยค่ะ ที่นี่ไม่ใช่ สถานที่สงเคราะห์คน ตกงานนะคะ ต้องไปที่ กระทรวงแรงงานหรือกรม ทรัพยากรและความมั่นคงแห่งมนุษย์ นะคะ <laughs> ไปเซเว่นอะไร เลอะเทอะอีกแล้ว
ใส่ก็มีพริกใส่เลย
ไม่ใช่ไม่ได้พาเขาไปเขาไปเอง เขาไปกับอะไรอ่ะเหมือนเขาไป อะไรสักอย่างไปไม่รู้เขาไปทำอะไรอ่ะนะไปกับอันนั้นแหละของ เขาเรียกว่าครูเขาอ่ะไม่รู้ว่าไปเดินแบบหรือไปอะไรนะ เดือนหน้า เขาจะไปเดือนหน้า จะไปเดือนหน้า ไปประมาณ2 อาทิตย์มั้งเห็นบอก ไม่มา มึงจะมารอหมาล่าย่างอะไรมึงดูเวลาบ้างกูไม่รอแล้วกูจะกินข้าวนะไอ้ตะ ไม่ค่อยจะบริหารเวลากัน มึงมารอหมาล่าย่างมึงกินหมาล่าแล้วกูจะกินข้าวแล้วกูไม่รอแล้วมากินทีหลังเลย เสียเวลา ไม่ค่อยจะ เรื่องเวลาเนี่ยชอบกันนะ ถ้ากูไปด้วยนี่โดนวีนหมดอ่ะ3 คนอ่ะ
ติดเลยไง
มากินข้าวเลยไม่รอแล้ว รอหมาล่าก็กินหมาล่าไป ข้าวเยอะแยะนี่เดี๋ยวใครมาก็มันกินได้ ท้องใครท้องมัน ข้าวเยอะแยะ มาเลยไม่ใช่พ่อกับแม่เขารอ มาเลย พ่อกับแม่เขาไม่กินข้าวดึก <laughs> ไม่ใช่ไม่โมหิวหิวหรอกกับข้าวเยอะแยะ เดี๋ยวมาก็กินไปสิกับข้าวมากมาย
แตง
กับข้าวเยอะแยะมากมายแล้วก็กินนิดเดียว
แตงอะไร
แตงก็ว่าจะเอาให้ลูกเขากินได้ทั้งแตง
แตงมันมีเองนะ
เขาจะกินแตงโม
ซื้อมานะ
กินแตง
ให้มันรู้ซะว่าทำอะไรอยู่
กินเลย ไม่มี แกก็กินไม่หมดเลย
เอาออกมา
มารีวิวทุเรียนจากใจ FC คือดีมากเนื้อดีสุดๆโอเคค่ะ ไม่ปกติก็ไม่ได้กินข้าวด้วยกันอยู่แล้วค่ะ ก็แยกกันกิน มันมื้อเพลดิฉันก็ไม่ได้กินกับนางนะเพราะดิฉันตื่นสายดิฉันก็จะให้นางกินก่อนไม่ต้องรอดิฉันถ้าเป็นมื้อเที่ยงอ่ะ ดิฉันก็กินปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บก็บอกไม่ต้องรอ กินเลยตอนเที่ยง กว่าดิฉันจะเยื้อย่าง ข้าวเยอะแยะ
กินไปสิเยอะแยะ
กินเลย
เราจะกินกับแตง ฮึบอย่างนี้ก็ถมเทแล้วกับข้าว เนื้อมันชิ้นนึงเนี่ย เนื้อมัน เอาได้แล้วนะอร่อยแล้วนะ
ได้หมึกเค็มอร่อย
โอเค
มื้อเพล <laughs> ข้าวเพลอ้าวแถวที่นี่เขาเรียกข้าวเพลนะ ชาวบ้านเขาก็เรียกว่าข้าวเพลมื้อเพล เขาไม่ได้เรียกกับพระนะมื้อเพล ตอนนี้ก็จะคึกคืนหน่อย ตอนนี้สมาชิกก็มีห้า คน พ่อแม่ดิฉัน ฟอร์ดแล้วก็เจ้าตา บ้านก็คึกคัก
ไอ้
นิดนึง
เยอะ
คนห้าหมาแมวอีกห้ารวมกัน
คน5หมาแมวอีก5เป็น10พอดี
อร่อย นี่เขากินแบบนี้อร่อย
เกือบ 20 ชนิดนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใส่อย่างสองอย่างแล้วมันเป็นสูตรตำรับสมุนไพรโดยแพทย์แผนไทย
อืม ค่ะ
สมุนไพรที่เราใส่เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบบัวบกลดอักเสบ
อ๋อ
มันมีตัวชะเอมเทศตัวนี้ปรับผิวใส และปรับผิวที่ขาดน้ำและปรับกระฝ้าที่แขนที่ขา
ค่ะ โอ้ดี
รางจืดเนี่ยเป็นสมุนไพรล้างพิษขั้นสุดยอด ลดแสบร้อนผิวหนังอักเสบเลือด
สามารถรวบรวมผู้ก่อเหตุ ซึ่งเป็นเยาวชนอายุตั้งแต่ 14 ถึง 19 ปี รวมแล้วจำนวน 12 คนได้สำเร็จ
ไม่โอ้ย
เรามีพฤติกรรม ไม่มีครับไม่เคยครั้งนี้ครั้งแรก ครั้งแรกเลย มันไปกับเขาเฮกันไปก็ไปตามไปภาษาเด็ก
แล้วพี่เลี้ยงเขามาเห็นเขามาตั้งแต่เด็กเนี่ยลักษณะนิสัยพฤติกรรมเขาเป็นเด็กก้าวร้าวไหมเขาเป็น ไม่นะพี่อยู่กับผมไม่มีก้าวร้าว ไม่ได้เป็นคนก้าวร้าว เขาอยู่กับผม
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเหตุทะเลาะวิวาทอะไรเลย
ไม่มีครับไม่เคยมี
อันนี้เป็นครั้งแรกเลย แล้วจริงไหมฮะที่เขาบอกว่าน้องเป็นมีแบบเป็นผู้มีอิทธิพล
ไม่มีไม่มี ใครเป็นมีผู้อิทธิพลไม่มีครับ
หมกปลาเลยปลาแล หมอมก
โอ้ปลาอะไรไม่รู้
มาทุกคนห่อหมกใช่ห่อหมกแถวนี้ห่อใหญ่มากห่อกี่บาทเนี่ย
25 บาท
20
25 บาทเองกรุงเทพไม่ได้นะ ห่อหมกอะ ร้านดังๆอะมี60 80ห่อหมก ที่นี่แค่25 บาท
เจ้านี้เขายังอร่อยนะ
แล้วห่อหมกอะดิฉันชอบกินกับเฉพาะใบยอนะใส่ใบอย่างอื่นก็ไม่ชอบไม่อร่อย ใส่กระคนนี้เขาใส่แบบกระหล่ำปีทำไมไม่อร่อย
อืม วันนี้ก็มันดี
ห่อหมกมันต้อง ใบยอคือที่สุด เท่านั้น
โอ้ย
<laughs> น้องกินอะไรแล้ว
25 บาทเอง ห่อใหญ่มากเนื้อปลาแน่นดี
น้ำปลาปลาเรื่องนี้นะ
ไม่ใช่น้ำจิ้มปลาพ้าเขายำมาแล้ว
ไก่ไหม
เออน้ำจิ้มไก่ หมาล่าอ๋อมันยังสีปัดขายนั่นใช่ไหม หมาล่าเข้าใจแล้ว <laughs> อืมมันก็ไปแบบนั้น
ไก่ปีกไก่ คนเหมือนนั้นใหญ่ร้อยเลย
อืม
อยู่บ้านนอกนะ ทุ่มหนึ่งเนี่ยเขากินข้าวกันเกือบจะเสร็จแล้วจะอาบน้ำนอนแล้ว อยู่กรุงเทพนะรถติดยังไม่ถึงไหน <laughs> ที่บากกรรม ที่บากกรรม อยู่ในเมืองนั่งรถติดอยู่เยอะงานรถติดยังไม่ยิ่งฝนตกนะโอ้โหติดคูณสอง ทุกเส้น วิภาวดีลาดพร้าวพระรามเก้า อโศก <laughs> สุขุมวิท <laughs> โอ้โห ดิฉันไม่เคยไปอยู่ดิฉันบอกพอเลยพอค่ะพอกับวิถีชีวิตอย่างนี้ เงาขออยู่บ้านนอกดีกว่า กว่าจะกลับไปถึงบ้านมันก็เหนื่อยแล้วนะถึงห้องถึงคอนโดก็เหนื่อยแล้วหมดพลังที่อยากจะทำอะไรละ เหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยกับงานก็พอทนเหนื่อยกับรถติดอีก
อันนี้ห่อหมกอร่อยดี มันดี
ทุเรียนอร่อยเนื้อดีมากขอบพระคุณค่ะ ก็ใส่น้ำปลา ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยตลาดเหรอ
ตลาด
200 210นะ
ฮะ
220 240
เดี๋ยวให้ฟอร์ดกับ
ต้องละ
ไอ้ตะมาจัดการ
130
ถ้าไปก็เกือบ400เนาะ
ฮะ
ไปหนักไปแปดแล้วก็
มันก็ขายเท่าไหร่เนี่ย
230ตัวหนึ่ง มันขึ้นอีกมาก่อนมันแค่200ก็
อืมขายดีกันนะ
ก็แล้วเป็ดไก่มันขึ้นเถอะ
ไปก็
อันนี้คือตัวหนึ่งใช่ไหม
ตัว
ตัวหนึ่งเท่าไหร่นะ
230เมื่อก่อนที่ซื้อทีแรกๆก็แค่ 180
ไปก็400ฟ้าแล้วมันเป็นอ่ะ
แต่อันนี้มันเป็นไก่เหนียวไงมันจะแพงกว่าไก่พุ้ย
เราอายุ14 15 16กันเองเนาะคือถ้าเราแบบไปต่อยตีกันแล้ววันหนึ่งถ้าสมมตินะแขนขาดขาขาดอะไรเงี้ยแต่ว่าเรา
แล้วมี40-50 ปีโดยที่เราพิการอย่างนั้นนะไม่คุ้มหรอกเอาเวลาไปเรียนเอาเวลาไปตั้งใจทำงานแล้วก็โตขึ้นมีอนาคตที่ดีคุ้มกว่าการไปต่อยตีกันแล้วเป็นคนพิการในอนาคตเนาะ
พี่อยากให้มันจบกันแค่นี้แล้วก็
ไม่แพงค่ะไม่แพงได้เยอะอยู่
อยากให้ผู้ปกครองทุกคนช่วยกันดูแล
200แต่ว่ามัน เต็มกล่องเลยนะตัวหนึ่งอ่ะ
กันนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้เสียแค่
เคยได้อยู่
เจ็บแค่ร่างกายเขาเจ็บทั้งใจแล้วก็เจ็บแม่เขาก็เจ็บญาติครอบครัวเขาก็เจ็บนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็มีปัญหาทางสมองก็คือไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าพวกเรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ ก็ขอให้มันจบจริงๆแค่นี้นะคะ
จบนะลูกนะ
เยอะอร่อยไม่เค็มมาก
พี่ฝากอีกนิดนึงพี่ลืมไปตรงนี้เลย
ไม่เค็มแล้วก็ไม่คาว
อยาก ให้กลุ่มที่โพสต์คลิป มันแมนแล้วกับพี่บัง มันจะได้เคลียร์จบเพราะตำรวจสืบได้
ไก่ต้มน้ำปลาถ้าทำไม่ดีเค็มแล้วก็คาวนะ
ตรงนี้พี่ขอให้เขาลบ ให้มันแมนเพราะถ้าพี่ตามจริงคดีมันจะไม่จบไง
อันนี้ไม่เค็มไม่คาวใช้ได้
ในนี้มันไม่มีไม่มีเป็น
กลมกล่อม
สองคนเหรอสองคนที่โพสต์ใช่ไหมเออน้องไปบอกให้เขาลบเชื่อพี่เพราะว่าพอมันจบจริงปุ๊บเนี่ย
พอหมก
มันจะเป็นผลดีแต่ถ้าไม่จบอะไอ้คดีซ้ำเก่าอะมันเป็นเหตุของครั้งใหม่มันเพิ่มโทษ ดังนั้นให้จบจริงนะลูกนะแล้วฝากบอกเพื่อนด้วยนะเพราะเนี่ยพี่บางเขาคอยดูให้อยู่นะ สำหรับ เคสเด็กวิวาทนะมีประเด็นเยาวชนกันเนี่ย ก็ได้จับมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกันส่วนค่าเยียวยาอะไรเนี่ยเดี๋ยวทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะตกลงกันโดยมีเจ้าที่ตำรวจลงบันทึกนะครับจะมีการนัดมาอีกครั้งเคสวันนี้ก็ทำให้เยาวชนเข้าใจความหมายของความรุนแรงนะฮะแล้วก็ได้จับมือเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีการรับปากกันแล้วว่าเป็นลูกผู้ชายจะไม่มีการไปต่อนะครับยังไงก็สำหรับต้องขอบคุณนะครับสถานีตำรวจนะครับมินบุรีนะครับแล้วก็ตั้งแต่ท่านผู้กำกับนะครับท่านสารวัตรเจ้าที่ตำรวจทุกนายนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองกรรมการชุมชนนะครับป้ามะนะครับแล้วก็บาง
มีนบุรีบ่อยก็มั้ง ว่ามีนบุรีไม่ใช่เรื่อง แต่พูดยาเบอร์
ทั้งสองฝ่ายที่เข้ามาเคลียร์ให้น้องๆเข้าใจให้มุสลิมรักกันของจังหวัดมินบุรีนะฮะสำหรับรายการวันนี้นะฮะคุยไปเกี่ยวก็ประเด็นนี้เคลียร์ครับ
และท้ายที่สุดทนายไพศาลและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถไกล่เกลี่ยและหาข้อยุติให้กับเหตุการณ์รุนแรงในครั้งนี้ได้ ซึ่งทางรายการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับเหล่าวัยรุ่นที่กำลังใช้ความรุนแรงใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายว่าพวกคุณ
ทำตัวเป็นวัยรุ่นทำเป็นนักเลงกัน
ตัวตีตีเนี่ย
อาจไม่ได้โชคดีที่จะสามารถไกล่เกลี่ยเรื่องราวให้จบลงดังเช่นในวันนี้แต่พวกคุณอาจจะไม่ได้มีชีวิตกลับมานั่งไกล่เกลี่ยอย่างในวันนี้เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าวันไหนจะ
มันโตแล้วเนี่ย 15 14 6
ถ้าระบบรุนแรงก็ควรไปเนี่ย
เป็นวันสุดท้ายของพวกคุณ หรือเรือนจำอาจกลายเป็นบ้านหลังใหม่สำหรับพวกคุณก็เป็นได้จากการกระทำ
อืม
มันยำว่าปีเฉยๆนี่
ที่ขาดการยับยั้งชั่งใจ
แต่เด็กทะเลาะ
ยำหัว
ไปด้วยความคึก
กัน
เป็นหัวปีไหลบอกยำไม่นานปากเคยอ่ะ
คะนองเช่นนี้
นี่ซื้อมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ
สัปดาห์หน้า
ไอ้ไร
เนี่ยจากตลาดเหรอ
ตลาด
หาความจริงเมื่อยายโดน
หอยเหรอ
อืม
เตียงโดนลูกแท้ๆ
อ่ะ
ไม่ผ่านนะนี้
ลูกสะใภ้หลอกเซ็นยก
ไอ้ไร
ไม่ผ่าน
ที่ดินให้
ก็มาหลอกแม่ว่า
ไม่ผ่าน
อืม
แม่
ไม่
ตัวเล็กไปนิดนึง
แม่ยกที่ยกทางให้ผมผมไม่ดูแลแม่
ตัวเล็กกันเหรอ
นี่คือยางตัวใหญ่มาเลยนะเนี่ยไม่ได้อะไร
แล้วแม่พาเมียตัว
ก็มันไม่อ้วนมันอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอ้วนจะแบบต้มแล้วมัน
อืม
ว่ามันเป็นผู้รับเหมาก่อสร้
หลายอ้วน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
ว่าขาแรงหมดวันนี้ ขาแรงหมดนี่รู้เรื่อง
มา ไลฟ์สดอยู่ ยัง
เอ้ย
จะมีทุเรียนมาไหม
ก็มีสวยก็สั่งไว้
ต้องน่าป่วยมันจะบุญนะ
เซเว่นหมดสาขาแล้วมั้ง
อืม
ไปซื้อหม่าล่าที่ไหนกันไม่รู้ รอหม่าล่า
เซเว่นนู้นป่ะ หน้าเซเว่นนู้นน่ะมันจะมีอะเธอ
มา
ที่ว่าเราไปกันวันนั้นน่ะ
เรื่องไหนเนาะ
ก็ที่ว่าไปซื้อกาแฟให้เธอไง
ที่เป็นไม้นี่ตรงขามไม่
ร้านกาแฟ
หาร้านเมซอนนะ
อืม มันจะมีเห็นที่มีอะไรย่างๆเนี่ย
มาล่า
เออเนี่ย
อยากกินหม่าล่า ไอ้ฟอร์ดอยากกินหม่าล่า เลย จะอิ่มแล้วนะคะ รถยังติดอยู่เหรอ กินข้าวจะอิ่มแล้วนะคะทำไมรถยังติดอยู่ล่ะ
เจ็ด รวยนำมันไปถ่ายต้อยนอก
อืม